น้อยๆในนักนานาเลยเหรอ
ครับโอเคครับวันนี้เราก็จะมาดูโครงสร้างของกายวิภาคศาสตร์นะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นภาพของ คอทางด้านข้างนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ
Sterno
เป็น sternocleidomastoid เห็นไหมว่าจุดเกาะต้น นะ
Clavicle
มีจุดมีสองหัว หัวหนึ่งเนี่ยไปเกาะตรง sternum เห็นไหมฮะ sternal head แล้วก็หัวหนึ่งเกาะที่ clavicle ก็เลย นะครับ sternocleido cleido clavicle sterno ก็ sternum cleido ก็ clavicle เห็นไหมเป็นจุด mastoid ก็คือตรงกระดูกตรงนี้ นะตัวนี้ก็ทำหน้าที่เป็นไงครับถ้าทำงานพร้อมกันสองข้าง ก็จะทำหน้าที่ในการ neck flexion นะครับคืองอ คือก้มศีรษะหรือก้มคอขณะเดียวกันถ้าทำทีละข้างก็ถ้าด้านซ้าย contract หดตัวก็จะทำให้หน้าหันไปด้านขวานะตรงกันข้ามกันถ้าด้านขวาหดตัวก็หันไปด้านซ้าย นะจะเห็นแล้วก็จะมีกลุ่มด้านหลังก็จะเป็นกล้ามเนื้อของ trapezius ที่เรียกว่า upper trapezius นะครับ upper trapezius เห็นไหมก็จะมาเกาะใกล้เคียงกันแต่ถัดเข้าไปด้านใน นะจุดเกาะ นะอันนี้ก็เกาะตรงขอบของ clavicle หรือไหปลาร้าด้วยนะครับบางส่วน และที่สำคัญอาจารย์อยากให้ดูก็คือ <coughs> ตัวด้านข้างเนี่ยมีกล้ามเนื้อกลุ่มที่สำคัญอยู่ตรงหลังต่อของ sternocleidomastoid แต่อยู่หน้าต่อของ
Trapezius.
trapezius ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมเป็นลักษณะสามเหลี่ยมตรงนี้เราเรียกว่า scalene muscle ชื่อ scalene ตรงนี้มีความสำคัญ ซึ่งมีอยู่3 part คือ anterior middle และ posterior นะตรงร่องนี้ก็จะเดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างต่อไปเห็นไหมตรงนี้ก็จะเห็น brachial plexus brachial plexus ก็คือแขนงของรากประสาทที่เกิดจากรากประสาทของคู่ที่ 5 6 7 และ T1 เนี่ยมารวมกันแล้วก็เกิดเป็นแขนงรากประสาทซึ่งจะแตกลงไปเลี้ยงแขน ซึ่งจะลอดผ่านกล้ามเนื้ออะไร scalene งั้นถ้าคอมีปัญหาเกร็งกล้ามเนื้อเกร็งตัวโดยเฉพาะกล้ามเนื้อกลุ่ม scalene เกร็งตัวคนไข้ก็จะอาจจะมีการแขนชาได้หรืออ่อนแรงได้ นั้นการที่คนไข้แขนชาอ่อนเราก็อาจจะต้องมองว่าอะไรมันกด อาจจะกดตรงนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้กดที่กระดูกสันที่คอก็ได้บางคนมักจะมองว่ากระดูกทับเส้นกระดูกทับเส้นพูดกันอยู่แค่นี้ ซึ่งมันไม่แน่เสมอไปนั้นเราต้องเข้าใจโครงสร้างว่ามันมีที่กดหลายที่ การที่กระดูกทับเส้นไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเพราะมันอยู่ภายใน กล้ามเนื้อจะเป็นตัวปกป้อง ครับโครงสร้างอะไรต่างๆปกป้องต้องอุบัติเหตุต้องรุนแรงจริงๆแต่ลักษณะทั่วไปที่จะอยู่ของเราทำงานอย่างเงี้ยแล้วกระดูกทับเส้นไม่ใช่ง่าย ส่วนใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อซะมากกว่า งั้นคนมาหาเราเราถึงต้องตรวจแยกโรคให้ดี นะเราสามารถแก้เขาได้รักษาเขาได้บางคนว่ากระดูกทับเส้นไปวินิจฉัยผิดมาพอเรานวดคลายกล้ามเนื้อบ่าคอเส้นนี้คลายหายชาอุ้ยหมอคนนี้แก้กระดูกทับเส้นได้ ซึ่งมันไม่ใช่เพราะเขาวินิจฉัยผิดตั้งแต่แรกนะเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะรีวิวกลับไป ไปดูภาพอื่นกันบ้างนะครับ อันนี้ก็มาดู ดูทางด้านหน้าบ้าง นะทางด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อด้านหน้าเห็นไหมคือกล้ามเนื้อเนี่ยไม่ได้มีอยู่กล้ามเนื้อที่ action มัดใหญ่อย่างเดียวเนี่ยกล้ามเนื้อก็ถ้ามองจากด้านหน้าเงยคอไป ตรงนี้ก็จะเป็น sternocleidomastoid เห็นไหมอันนี้ออกมาด้านหน้า นะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีเส้นเลือด carotid artery เห็นไหม สีแดงกับสีน้ำเงิน น้ำเงินก็เป็นเส้นเป็น jugular vein เป็นเส้นเลือดดำที่ไหลลงมานะครับ มีงั้นเลือดดำกับเลือดแดงเนี่ยจะไปคู่กัน นะครับ เลือดดำเลือดแดง แต่ที่เรากดเป็นชีพจรเต้นเต้นเต้นส่วนใหญ่เป็นเลือดแดง นะที่ชัด แต่จริงๆบางทีกดไปโดนเลือดดำด้วย เลือดดำคือไหลลง นะครับ ตรงนี้ จะเห็นว่ากล้ามเนื้อยังมีอีก กล้ามเนื้อก็จะมี ตรงนี้ก็เป็นตัว thyroid cartilage ซึ่งเป็นกระดูกอ่อนนะ เป็นกระดูกอ่อนที่จะเป็นที่เกาะของต่อมไทรอยด์นะครับ แล้วก็จะมีกล้ามเนื้อขึ้นไปเห็นไหม ที่ตรงนี้ก็เป็น digastric muscle ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการกลืน เวลาเรากลืนเนี่ยเราใช้กล้ามเนื้อตัวนี้ช่วยบังคับนะ บางคนที่มีปัญหาพออัมพฤกษ์อัมพาตแล้วกล้ามเนื้อพวกนี้ไม่หาก็ทำกลืนไม่ได้ แล้วพวกนี้กล้ามเนื้อจึงนี้เป็นกล้ามเนื้อที่สั่งงานได้ สามารถนวดได้ด้วยซ้ำแต่ยังไม่มีใครเคยที่จะเข้าไปนวดสักเท่าไหร่ นะจริงๆแล้วเนี่ยคนพูดไม่ชัดคนกลืนอะไรไม่ได้ต้องนวดแถวนี้ นวดใต้คางเข้าไปเลย ใต้คางมันมีกล้ามเนื้ออยู่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ เรากลืนเราอะไรเนี่ยใช้กล้ามเนื้อกลุ่มนี้อยู่ นะฮะ ก็เรียกว่า digastric muscle ที่ช่วยในการ แล้วก็ mylohyoid พวกนี้กล้ามเนื้อใต้ลิ้น พวกนี้ก็ช่วยในการเคลื่อนไหวลิ้น เห็นไหม นะจะเห็นว่ากล้ามเนื้อนี่มีอยู่หลายส่วนมาก นะครับ ถ้ามองจากด้านหน้า ตรงนี้เราก็เห็นยังเห็น scalene อยู่ครับ เห็นไหม scalene muscle อยู่ ตรงนี้เป็น trapezius เห็นไหม ตรงนี้เป็น scalene ตรงนี้เป็น sternocleidomastoid นะขยับมาด้านนิดนึง อันนี้เป็น clavicle ไหปลาร้าและกล้ามเนื้อแผงนี้ก็ pectoralis major ที่เราเห็น นะ นี่ digastric muscle เห็นไหมมี digastric กับ digastric muscle มีหลายมัดเห็นไหม มีมัดตรงคู่นี้กับคู่นี้เฉียงไปช่วยในการกลืนอาหารเข้าหลอดลมนั่นเองเห็นไหม นะครับ thyroid hyo อันนี้พวกลิ้นกล้ามเนื้อควบคุมลิ้นนะครับ omohyoid ก็เป็นกล้ามเนื้อควบคุมลิ้นการเคลื่อนไหวของลิ้น ของเรา แล้วก็ต่ำลงมาก็ยังเป็นกล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับ การกลืนนะครับ นะ hyoid muscle นี่ยังมี omohyoid muscle เยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อที่ยังไม่ใช่ว่ากล้ามเนื้อที่ทำงานด้านนอกอย่างเดียว นะ trapezius muscle ที่เราเห็นก็จะคุมมาทางด้านหน้าด้วยแผงนี้ นะครับ แล้วก็จะมี inferior belly ของ omohyoid muscle เป็น part หนึ่ง ของกล้ามเนื้อที่ช่วยในการควบคุมการเคลื่อนไหวของลิ้นขึ้นไปข้างบน นะ เดี๋ยวนี้เรามาดูทางด้านหลังมั่ง อันนี้มัน please check อันนี้ดูรอบไหนดี อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เห็นคล้ายๆกัน อันนี้เป็นกล้ามเนื้อทางด้านหลังมาดู อ๋อตัวนี้ด้านในเลย โทษที อันนี้เป็นกล้ามเนื้อทางด้านหน้าแต่เอาพวก คอหอยออกก็ยังมี longus โอ้โห เยอะแยะเลย กล้ามเนื้อภายในลึกๆอีกนะครับ แต่ scalene เรา ตัวนี้เราก็จะเห็น scalene อยู่เห็นไหม นี่เราชำแหละพวกอันอื่นออก เราจะเห็น scalene ชัดเลย เห็นไหม scalene มี3 part mid anterior middle และ posterior เห็นไหมจะเกาะที่กระดูกอะไรครับ กระดูกซี่โครง rib นะ rib ก็คือซี่โครง อันนี้ first rib ก็คือซี่โครงอันที่1 และถ้าเป็น posterior ก็มาเกาะอะไรครับ second rib นะที่2นั้นมันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างระหว่างกล้ามเนื้อเห็นไหมนี่เส้นประสาทออก brachial plexus เห็นไหม นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดปัญหาการตรงนี้ให้นึกถึงตรงนี้ให้มาก
แถวๆนี้เลยป่ะคะอาจารย์
โอ้นี่อยู่นี่ไปไหนอยู่นี่
จ้องผิด
scalene อยู่นี่ นี่หลังต่อ sterno นี่ แล้วลงมา brachial plexus อยู่นี่ เห็นไหม นะครับ อันนี้ก็
ซี่โครงที่หนึ่งนี่คือชิ้นนี้เลยป่ะคะ
ชิ้นนี้อยู่นี่อยู่นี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 ่
ชิ้น
อยู่ตรงบุ๋มนี้
อยู่ในไหปลาร้านี่
ตรงนี้ถึงจะ2 3นี่
อ๋อซี่โครงที่หนึ่งนับตั้งแต่ตรงนี้เลย
ล่องมานี่ ใช่มันอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เป็นซี่โครงที่1นะ middle scalene เห็นไหม middle scalene posterior scalene เห็นไหมอันนี้ anterior middle และ posterior แต่เส้นประสาทจะลอดระหว่าง anterior กับ middle เห็นไหม ลอดมาเป็น brachial plexus และก็ที่สำคัญยังมีอะไรอีกครับ subclavian artery หรือเส้นเลือดแดง ใหญ่ที่กำลังจะวิ่งไปเลี้ยงแขนก็ลอดผ่านอะไรครับ ลอดผ่าน
สเกลีน
scalene เหมือนกัน นั้นบางทีคนไข้มีอาการ มือเย็นนะครับ หรือชีพจรไม่เต้นอ่อนลง เลือดก็ไปเลี้ยงส่วนปลายไม่ดี อาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตัวนี้เกร็งตัวแล้วไปรัดเส้นเลือดก็ได้ นั้นเรามีวิธี test ด้วยซ้ำว่าถูกกดหรือไม่ เราสามารถจะทำให้ตัวนี้มันตึง พอตึงปั๊บมันรัด มันก็จะทำให้ชีพจรอ่อนลงหรือหยุดได้ ในบางคนมีปัญหาเหมือนกัน นั้นการที่เราดูคนไข้เราไม่ได้มองแค่ว่าเฮ้ยเขาเจ็บตรงไหนแค่นั้น อาการอ่อนแรงอาการชาเขามาจากอะไร นะบางคนรู้ยกนิดเดียวก็ชาแล้ว นะอาจารย์ก็ต้องมาไล่เส้นเปิดเลือดเปิดลม เปิดให้เลือดลมเดินสะดวกกล้ามเนื้อคอเกร็งตัวไหมต้องเช็คทั้งหมด นะฮะวันนี้ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพใหญ่เลยที่ เดี๋ยวดูภาพเต็ม ดูภาพเต็มเขาเลย โอเค 9 นาที ตอนนี้ดูภาพเต็มนะฮะจากเรามารีวิวกันนะครับทางด้านหลังเนี่ย ทางด้านหลังนะแผ่นใหญ่สุดที่อยู่นอกสุด โอเค นอกสุดตัวนี้ก็เป็น trapezius เห็นไหม trapezius นะฮะก็จะเกาะขอบ เกาะขอบอะไรครับขอบของ spine scapula แล้วก็ ไหปลาร้า clavicle จน upper เนี่ยนะ แล้วก็ขึ้นไปเกาะที่ superior nuchal line เขาเรียก superior nuchal line ตรงนี้ นะฮะ เห็นไหม ส่วน middle นะฮะก็อยู่ลงมา lower ก็ต่ำลงมาถึงประมาณ T12 เนี่ย ใหญ่ยาวไหม lower นะ สองข้างถ้ารวมกันบางทีเขาก็เรียกกล้ามเนื้อสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน คนไทยมาเรียกนะทำให้มันทีมันเพี้ยนเหมือนกัน นะครับ อันนี้ถ้าเราเห็นเราก็คือ deltoid นะฮะ deltoid muscle ซึ่งแบ่งเป็น3 part ซึ่งคุมอยู่ด้านนอกเลย ตัวนี้ที่เราเห็นคือ triceps ที่สอดเข้าไป สอดเข้าไป แล้วยังมี latissimus dorsi เห็นไหม latissimus dorsi แผงใหญ่มากวืบลงมาข้างล่างแล้วขึ้นไปแล้วสอดไปข้างๆกับ triceps เข้าไปเกาะที่บริเวณของลำส่วนต้นของ humerus เพื่อทำหน้าที่อะไรครับ
ดึงแขนไปข้างหลัง
shoulder extension นะครับ แล้วก็จะมี teres major กับ minor เห็นไหมซ้อนกันอยู่ แล้วความซับซ้อนของกล้ามเนื้อ ถ้าเราเข้าใจมันเราจะนวดแก้ไขปัญหาคนไข้ได้ดีเราจะต้องฝ่ายหา ปัญหาคนไข้ว่าอยู่ตรงไหนไม่ใช่นวดไปตามเส้นสมมุติไปเรื่อยโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร นะครับอันนั้นก็เป็นรูปแบบของแผนไทยก็โอเคก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่พอเราผ่ากล้ามเนื้อออกมาปั๊บ ผ่า ระดับ superficial ออกมาปั๊บก็จะเจอชั้นลึกลงไป ชั้นลึกลงไประดับคอก็จะมีกล้ามเนื้ออยู่กลุ่มที่เรียกว่าที่เราแบ่งเป็นเส้น1เส้น2นะแนวคอบ่า1บ่า2นั่นเองนะครับก็จะเป็นกลุ่มของ semispinalis capitis นะครับอยู่ตรงนี้ splenius capitis ก็ ขยับออกมาหน่อยนึง นะครับ splenius cervicis ก็แทรกออกมานะพวกนี้กลุ่มนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อคอที่อยู่ทางด้านหลัง ถามว่าทำหน้าที่อะไรแน่นอนมันอยู่ด้านหลังมันก็ต้องทำหน้าที่ดึงคอให้อยู่ในท่าตรง นะครับช่วยให้คอ extension หรือแอนหลังไปมากแอนด้านหลังไปมากขึ้น นั้นคนเราทุกวันนี้เรามักจะอยู่ในท่าก้มคอโดยการทำงานหรือการดูคอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่นั้นกล้ามเนื้อกลุ่มที่อยู่ด้านหลังไม่ว่าจะเป็น upper trapezius หรือพวก semispinalis splenius cervicis อะไรต่างๆกลุ่มด้านหลังพวกนี้ก็จะเกิดอาการล้าแล้วก็เกิดการอักเสบกลึงตัวหรือแข็งตัวได้ ทำให้ล้าปวดเมื่อยได้
พอต้องดึงใช่ไหมคะ
ใช่ต้องดึงคอไว้ นะคนเราไม่ได้นั่งอยู่ในท่านี้ถ้านั่งอยู่ที่น้ำหนักมันตกผ่าน gravity กล้ามเนื้อจะไม่ทำงานหนัก แต่ถ้าก้มไปเมื่อไหร่ปั๊บเขาต้องดึงเอาไว้ เพื่อไม่ให้คอเราตกลงไป นะฮะเขาก็พยายามทำงานอยู่ตลอดเวลานั้นคนทำงานคอมนะผมไม่ได้ทำอะไรเลย นั่งทำงานคอมวันละ 7-8 ชั่วโมงอยู่ในท่านะ ผลสุดท้ายปวดบ่าปวดคอไปหมด ก็เพราะสาเหตุพวกนี้ เห็นไหม นั้น เราก็ต้องรู้ พอเราชำแหละออกไปอีกก็จะเจอ supraspinatus muscle ทำอะไรทำหน้าที่อะไร supraspinatus
ยกแขน
ยกคำว่ายกในนี้ต้องเรียกว่า shoulder abduction กางแขน abduct abduct กางไปด้านข้าง ถ้า shoulder flex อย่างนี้ยกก็ยกเหมือนกันแต่ยกไปด้านหน้า เราเรียกว่า shoulder flex
ตัวนี้ abduct
ใช่ แล้วก็ยังมีกลุ่มของกล้ามเนื้อ อันนี้เราเห็นนะกล้ามเนื้อกลุ่มนี้ที่ผ่าออกมาก็จะเจอ rhomboid ฮะ ก็เจอ rhomboid นะครับ rhomboideus major กับ minor เห็นไหมฮะ rhomboideus major กับ minor ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยดึงสะบักเข้าข้างใน หรือกันสะบักไม่ให้ไปข้างหน้ามากขึ้น เป็นตัว control แล้วก็ตัว action ดึงเข้ามาข้างใน เห็นไหม แล้วก็ยังมีกลุ่มของ serratus anterior นะครับ มีกล้ามเนื้อหลังเราก็จะมีที่กลุ่มลึกเข้าไป มี erector spinae นะฮะ ยาวเลยนะฮะ erector spinae คือ erector ว่าตรง spinae หรือ spine มาก็คือตรงไปนามแนว spine ที่เรานวดเส้นหลังหนึ่งนั่นเอง มันก็มีกล้ามเนื้อสอดขึ้นไป ระหว่างนั้นก็ยังมีกล้ามเนื้อของพวก serratus posterior เนี่ย นะครับ serratus posterior แล้วก็มี external แล้วก็มีกล้ามเนื้อของหน้าท้องที่อ้อมมาเกาะทางด้านหลัง external abdominal oblique เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่อ้อมมาทางด้านหลัง แต่ไปส่วนใหญ่ไปอยู่ทางด้านหน้า นะฮะ อันนี้ก็เป็นกล้ามเนื้อที่คร่าวๆ ส่วนสะโพกก็จะเป็นพวก gluteus ต่างๆ ซึ่งเราเดี๋ยวจะต้องเรียนต่อไป นะครับนะ อันนี้ก็คือรีวิวกล้ามเนื้อทั้งหมด เราก็ต้องรู้ action เขาตำแหน่งที่เกาะ เวลาเรากดไปไหล่คือกล้ามเนื้ออะไรนะ เอ็นอะไรนะ เราก็ต้องคิดนะมาให้มันสัมพันธ์กับทางวิทยาศาสตร์ เราก็จะเข้าใจแผนไทยเราก็รู้เราก็ว่ากันตามนั้นก็ว่าไปตาม แต่เราต้องรู้ลึกมากกว่าเขา นะเราถึงจะแก้อาการคนไข้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพ นะ ตรงนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไป